ตัวที่สองครับผมสีจะออกเข้มนิดนึงครับผมลูกลิซ่า เนทเทิล ตัวนี้สวยมากครับ body ดีมากเลยไข่ครบ2ใบครับผมฟันสวย ประกวดได้ประกวดดีมากครับตัวนี้หน้าสวยครับ หน้าสวยมากครับผม ตัวนี้ สวยมาก หน้าสวยมากครับผม หน้าสวยมากครับ อ่ะถ่ายรูป เกมลืมเก็บรูป ตัวอารมณ์ดีตัวครับ นี่ว่านี่ นี่เหรอ อารมณ์ดีตัวครับ โอ้ตัวนี้สวยมากอารมณ์ดีแน่นอนตัวนี้โอ้โหโชวี่
กินขี้
เนี่ย พอหนู